อุ้ยดูสิคะทุกคน หิมะตกหนักแบบ ในรอบสิบปีของประเทศฮอลแลนด์นะคะ ตรงน้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยววันหยุดนี้ คนเขาก็จะออกมาเล่นสเก็ตกันตรงนี้เต็มไปหมดเลย เพราะว่า ครบหนึ่งอาทิตย์น้ำมันก็จะแข็งพอดีเนาะ เออมันก็เล่นสเก็ตได้ เห็นไหมคะทุกคน ก็ถ่าย บริเวณรอบๆให้ดูค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่ฮอลแลนด์นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นหิมะตกหนักขนาดนี้ ตรงฝั่งนู้นก็เป็นน้ำนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆหมู่บ้านที่มินอยู่ ไปแล้ว บ๊ายบาย